โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลเชลซี 36 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 10 เกมล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา 2-2 นะครับมาริซิโอโปเชตติโนยังมีตัวเจ็บเดิมๆนะครับบาเดชิลริสเจมลาเวียเอ็นคุณครูพวกนี้ลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆคืนนี้คู่เซนเตอร์น่าจะเป็นดีซาซี่กับเตียโกซินวานะครับแบ็คขวาเป็นกุสโตทางซ้ายเป็นโควิลครับส่วนมิดฟิลด์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสกับมอยเซสไกเซโดแนวรุกมิไฮโลมูดิกน่าจะได้โอกาสลงนะครับช่วงหลังฟอร์มกระเตื้องขึ้นเล่นกับโคพาเมอร์แล้วก็ราฮิมเซอร์ลิงหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิมนะครับในขณะที่นิวคาสเซิล40 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 11 เกมล่าสุดก็คืนฟอร์มต่อเนื่องนะครับเปิดบ้านถล่มวูฟ 3-0 ครับเอ็ดดี้ฮาวยังหมดสิทธิ์ใช้งานนิกโป๊ปแล้วก็ทิปเปียเนี่ยไปเจ็บจากเกมล่าสุดส่วนตัวหลักอย่างโจลิงตันกับคาร์ลวิลสันก็ยังลงไม่ได้ยังเจ็บนะครับประตูเนี่ยเหมือนเดิมครับก็ดูบราฟกานะครับเกมรับก็ลิวาเมนโตน่าจะเล่นแบ็คขวานะครับทางซ้ายเป็นเบิร์นครับคู่เซนเตอร์เป็นฟาเบียนแชร์กับสเวนบอตแมนส่วนดันกลางบูโน่กีมาไลโจวิลล็อกชอนลองสตาฟนะครับแนวรุกลงแน่ๆคือแอนโทนีกอร์ดอนกับอเล็กซานเดอร์อีซักส่วนทางขวาเนี่ยต้องเดาใจเอ็ดดี้ฮาวครับว่าจะใช้จาคอบเมอร์ฟี่หรือว่ามิเกลอาร์มิรอนนะครับโดยวีฮาวิวานส์น่าจะรอโอกาสที่มานั่งสำรองครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดในลีกนิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่ม 4-1 แล้วก็ในฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีมต้องดวลจุดโทษนะครับและเป็นเชลซีชนะในการดวลจุดโทษครับแน่นอนก่อนเกมตามหน้าเสือเขามองเชลซีเป็นต่อแน่กับการเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเอาง่ายๆแม้ว่านิวคาสเซิลจะฟอร์มไม่ถึงกันแน่นอนนัดแต่ว่าเชลซีก็เหมือนกันนะครับเสมอมา 2 นัดติดต่อกันเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็เอาชนะนิวคาสเซิลยากในทรงบอลแบบนี้ครับดังนั้นเกมแบบนี้พี่เจนมองว่าซื้อ 2 มุมวัดใจนิวคาสเซิลนะครับมีโอกาสจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์นิวคาสเซิลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย